สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอพี่นัทอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ จะมาให้ ข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันหัวข้อ เกี่ยวกับความดันเนาะถ้าเกิดว่าเราเป็นความดันสูงเนี่ยเราควรจะ ปฏิบัติตัวยังไงแล้วก็ทานอะไรดีนะครับผมเนาะซึ่งเรามารู้จัก ความดันโลหิตสูงกันเนาะว่า เป็นยังไงเนาะก็คือภาวะที่ ความดันโลหิตเนี่ยในหลอดเลือดนะของเราเนี่ยสูงกว่าปกตินั่นเองนะครับก็อย่างต่อเนื่องเนาะโดยโรคนี้มันจะไม่แสดงอาการในระยะแรกนะครับเนาะก็แต่ถ้าหากเราปล่อยไว้ โดยเราไม่ดูแลสุขภาพก็หรือไม่รักษาเนี่ยก็อาจจะนำพาเข้าไปสู่ในภาวะแทรกซ้อนเนาะแล้วก็อาจจะเป็นโรคร้ายแรงตามมาก็ได้เช่นหลอดเลือดหัวใจนะครับหลอดเลือดสมองโรคไตนะครับเป็นต้นเนาะซึ่งเรามาดูว่า ปัจจัยที่ทำให้เกิดนะครับโลหิตสูงเนี่ยมีอะไรบ้างนะก็หนึ่งเนี่ยเกิดจากพันธุกรรมนะคนที่มีประวัติในครอบครัวเนาะแล้วก็ผู้ที่มีความดันโลหิตสูงนะ แล้วก็ อายุที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็หลอดเลือดนะจะมีอาการเสื่อมสภาพแล้วก็แข็งตัวเนี่ยทำให้ความดันโลหิตของเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับเนาะแล้วก็โรคบางชนิดนั่นเองนะส่งผลทำให้ ความดันโลหิตของเรานี่สูงเช่นโรคไตโรคต่อมไร้ท่อนะครับต่างๆเนาะแล้วก็เรากินยาบางชนิดนะครับก็ส่งผลทำให้ความดันโลหิตของเรานี่สูงด้วยนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีพฤติกรรมเสี่ยงนั่นเองเนาะ เกิดจากการทานโซเดียมที่สูงสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับไม่ออกกำลังกายนะนอนหลับไม่เพียงพอภาวะความเครียดเรื้อรังนะแล้วก็ภาวะที่อ้วนด้วยนั่นเองเนาะ ซึ่งโอเคทีนี้ เรามาดูว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีภาวะความดันโลหิตสูงเนาะ โดยทั่วไปเนี่ยเมื่อเราวัดความดันโลหิตนะของผู้ที่มีสุขภาพปกติเนี่ยหลังจากการพักประมาณ 5-15 นาทีเนาะ ระดับความดันโลหิตปกติเนาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยก็อัตราก็คือ 120 นะทับ 80 เนาะ มิลลิเมตรประหลอดนะครับเนาะสำหรับตัวเลข 120 นะก็หมายถึง ความดันโลหิตตัวบนเนาะ ขณะที่หัวใจเนี่ยบีบตัวส่วนตัวเลข 80 เนี่ยก็หมายถึงความดันโลหิตตัวล่างเนาะขณะที่หัวใจของเราเนี่ยคลายตัวเนาะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ค่าความดันโลหิตที่เหมาะสมเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปตามช่วงอายุที่มากขึ้นของเราด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเนาะ ค่าความดัน นะโลหิตสูงกว่าหรือว่าเทียบเท่ากับ140ทับ1ทับ90นะ มิลลิเมตรประหลอดนะครับขึ้นไปนะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูว่า ความดันโลหิตสูง อาจจะมีอาการอย่างไรนะซึ่งอาการที่พบได้นะครับก็เมื่อเกิดภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยเฉียบพลันเนาะได้แก่ ปวดหัวนะครับบริเวณท้ายทอยของเรานะ เรามักจะปวดตอนเช้าเนาะแล้วก็เวียนหัวนะแล้วก็ดวงตาของเราเนี่ยพร่ามัวนะครับแล้วก็เลือดกำเดาเนี่ยจะไหลออกมานะครับแล้วก็หายใจติดขัดลำบากเจ็บหน้าอกเนาะชีพจรของเราเนี่ยเต้นผิดปกตินะครับ แล้วก็เหนื่อยง่ายนะครับเป็นต้นเนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยให้เราควร ตรวจสุขภาพทางการแพทย์หรือว่าตรวจวัดระดับความดันโลหิตเนาะเพื่อ จะได้ดูแลสุขภาพของเราเนี่ยต่อไปเนาะเรามาดูว่า ความดันโลหิตสูงเนี่ย เกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างเนาะก็เกิดจากปริมาณเลือดที่สูบฉีดนะฮะหากหัวใจ สูบฉีดเลือดเนี่ยมากเกินไปออกมาเนี่ยระดับความดันโลหิตก็จะสูงขึ้นเนาะ หลอดเลือดตีบนะหลอดเลือดแคบแล้วก็แข็งเนี่ยก็ทำให้เกิดความ ต้านทานภายในหลอดเลือดที่สูงเนาะหัวใจ ต้องออกแรงมากขึ้นในการสูบฉีดเลือดแล้วก็หลอดเลือดอักเสบเนี่ยก็ทำให้หลอดเลือดเนี่ยตีบ แคบลงเนาะทำให้หัวใจเนี่ยต้องบีบตัวเนี่ยแรงขึ้น แล้วก็มีโซเดียมในเลือดที่สูงเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดแรงดันในหลอดเลือดของเราเนี่ยภาวะที่สูงปกติด้วยแล้วก็การทำงานของไตที่ผิดปกติก็เช่นกันเนาะการขับโซเดียมออกจากร่างกายเนี่ยทำได้น้อยลงแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในกลุ่มผู้หญิงที่ตั้งครรภ์การทำงานไตเนี่ยก็จะลดลงนะครับเนาะอันนี้ก็เดี๋ยว เรามาเล่าต่อกันในส่วนของหลอดเลือดตีบแข็งเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็แบ่งปัน ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใน EP ต่อไปครับ